เชื่อไหมว่าในประวัติศาสตร์เนี่ยประเทศจีนมีโอกาสที่จะครอบครองทวีปอเมริกาได้ก่อนสหรัฐอเมริกาซะอีก และมีโอกาสจะเป็นเจ้าโลกได้ก่อนชาติตะวันตกทุกชาติเลย เพราะมันมีบันทึกค่ะว่ามันมีกองเรือที่ชื่อว่า Zheng Hia ที่ไปพบกับทวีปอเมริกาก่อนโคลัมบัสนานมาก และเป็นกองเรือที่ใหญ่มาก วันนี้ Sai ก็เลยจะมาเล่าประวัติศาสตร์อันนี้นะคะ กองเรือ Zheng Hia แต่ขอปิดเอฟเฟกต์ก่อน พัดลมหนาวมาก เปิดทั้งคลิปไม่ไหวจริงๆ เฮ้ย เล่นอะไรวะ เอาผมม้าเรากลับมาด้วย กลับเข้าสู่สภาพปกติ คือ Sai ก็เพิ่งรู้นะคะว่ากองเรือของจีนเนี่ย เมื่อ ห้าร้อย ปีที่แล้วนะมันใหญ่ยิ่งใหญ่แบบใหญ่ ใหญ่แบบมีศักยภาพที่จะครองโลกได้ เป็นกองเรือที่บรรทุกมนุษย์แบบเป็นหมื่นๆคนอะห้าร้อย ปีที่แล้วทำได้ยังไง แล้วเขาก็สามารถคิดค้นเทคโนโลยีลองจิจูดที่สามารถทำให้สร้างแผนที่การเดินเรือของโลกใบนี้ขึ้นมาได้ แต่ทำไมจีนไม่ครองโลกอะทำไมอยู่ๆกองเรือ Zheng Hia นี้ถึงหายไป แล้วแถมทำไมนอกจากกองเรือหายไปอะประเทศจีนทั้งๆที่มีศักยภาพที่จะแบบเป็นเจ้าของโลกใบนี้ได้ในเวลานั้น แต่กลับกลายเป็นประเทศที่ปิดตัวเอง ปิดประเทศจนเรียกได้ว่ายากจนข้นแค้นเป็นสิบปี Sai อยากรู้เรื่องนี้ก็เลยไปทำการบ้านมา ใครอยากจะสนับสนุนการบ้านของกองเรือ Zheng Hia ซึ่งมันสนุกมากๆนะ สนับสนุนกันได้ที่ QR Code นี้ แต่ถ้าใครไม่สะดวกสแกน ไม่เป็นไรเลยนะ แค่ดูคลิปนี้ให้จบ คุณฟิน Sai ฟิน สาย Money Monster Zheng He คือขันทีในสำนักราชวงศ์หมิงของจีนที่ได้รับการบัญชาจากจักรพรรดิหยงเล่อให้นำกองเรือขนาดมหึมา เดินทางไปทั่วน่านน้ำทะเลจีนใต้ และมหาสมุทรอินเดียในช่วงปี หนึ่งสี่ศูนย์สาม จนถึง หนึ่งสี่หนึ่งเก้า กองเรือที่นำโดย Zheng Hia นะคะ มีเรือร่วมขบวนมากถึง สองพันแปดร้อยหกสิบแปด ลำ เรือที่ใหญ่ที่สุดนะคะ คือเรือมหาสมบัติหรือ Chinese treasure ship ค่ะ มีขนาดยาวถึง เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย เมตร แม่เจ้าไกลมากสนามวิ่งแข่งสนามหนึ่งอะเกือบเท่าๆกับเรือเดินสมุทรในยุคปัจจุบันเลย ในกองเรือ Zheng He มีเรือขนาดใหญ่สุดอะคือกองเรือมหาสมบัตินี้ถึง หกสิบสาม ลำ ใน หกสิบสาม ลำนะ แต่ละลำบรรทุกคนได้มากถึง ห้าร้อยถึงหกร้อย คน รวมกองเรือเล็กๆน้อยๆที่อยู่ในกองเรือ Zheng Hia นี้นะทำให้มีคนในกองเรือครั้งหนึ่งอะมากถึง สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเจ็ดสิบ คน ด้วยไซส์เนี้ยมันก็เลยทำให้กองเรือ Zheng Hia เนี่ยมันเรียกว่าใหญ่มโหฬารจนกระทั่งกองเรือของยุโรปในตอนนั้นเทียบไม่ได้ และอย่างที่บอกว่ากองเรือ Zheng Hia คือช่วงปี หนึ่งสี่ศูนย์สาม ถึง หนึ่งสี่หนึ่งเก้า ใช่ป่ะ ถ้าเทียบกันกับโคลัมบัส คือโคลัมบัสมาเนี่ยคือปี หนึ่งสี่เก้าสอง นะ หลังจาก Zheng He ถึง เจ็ดสิบ ปี และถ้าเทียบเป็นไซส์แล้วก็คณะเรือของโคลัมบัสเนี่ยสามลำเองนะ หลักๆเลยก็คือเรือซันตามาเรียที่มีขนาดแค่ สิบแปดจุดเก้า เมตรเท่านั้น เธอ Zheng Hu ร้อยเมตร เพราะฉะนั้นกองเรือ Zheng He ก็เลยกลายเป็นกองเรือที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่โลกเคยมีมาในตอนนั้น เวลากองเรือ Zheng He เดินทางไปถึงดินแดนไหนกษัตริย์หรือว่าทูตเขาก็จะออกมาต้อนรับค่ะ เพื่อที่จะเป็นการแสดงว่าเออยอมรับอำนาจของจีนในขณะที่จีนก็จะส่งมอบของขวัญให้แล้วก็เปิดเส้นทางค้าขายกันและกัน กษัตริย์ที่ยอมรับอำนาจของจีนแล้วก็ยอมที่จะผูกมิตรด้วยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเดินทางกลับไปพร้อมกับกองเรือ Zheng He เพื่อที่จะเป็นการผูกสัมพันธ์ทางการทูตกันต่อไป แต่ถ้าเกิดว่าประเทศไหนต่อต้านไม่ยอมรับอำนาจของจีน กองเรือ Zheng He ก็จะส่งกำลังคนลงไปแบบนับหมื่นคนเลย เพื่อที่จะไปปราบปราม ปราบปรามเสร็จก็จะจับตัวทูตหรือกษัตริย์จับกลับไปด้วยเพื่อไปรับโทษที่จีนค่ะ พอ Sai อ่านมาถึงตรงเนี้ย Sai ก็แบบฮะ ฮะคืองงคือสงสัยหลายจุดมาก ไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นนะ คือกองเรือ Zheng He ใหญ่มากใช่ปะแล้วมีอิทธิพลมากขนาดนั้นนะทำไมจีนไม่ใช้กองเรือ Zheng He ในการล่าอาณานิคม แบบที่ประเทศตะวันตกอังกฤษสเปนเขาทำกัน แล้วทำไมกองเรือ Zheng He ที่ออกตัวไปเจอทวีปอเมริกา ก่อนโคลัมบัสตั้งนานทำไมไม่ครอบครองดินแดนแบบโลกใหม่อันนั้นไปเลย แล้วกองเรือ Zheng He เนี่ยคือใหญ่ขนาดนี้เดินทางไปทั่วโลกเยอะขนาดนี้ แล้วบันทึกกองเรือหายไปไหน ที่สำคัญที่สุดเลยนะ ที่สงสัยมากๆคือจักรพรรดิหยงเล่อสร้างกองเรือขึ้นมาใหญ่มหึมาขนาดนี้ทำไมไม่ยึดประเทศอื่น เอาไว้แค่ผูกมิตรเฉยๆทำไมกองเรือต้องใหญ่ขนาดนี้ด้วย ใครเป็นคุณครู Sothida ตอนเด็กๆก็คงจะปวดหัว แต่ไม่ปวดหัวหรอกเพราะว่าจริงๆแล้วตอนเด็กๆไม่ค่อยกล้าถามกลัวครูมากเลย แล้ว Sai ก็ไปหาคำตอบมาเองเนี่ยแหละค่ะ สงสัยเองหาเอง มันก็มีทฤษฎีอย่างนี้ค่ะว่าตอนที่สมัยจักรพรรดิหยงเล่อขึ้นมาครองราชย์นะคะ เพิ่งจะเป็นรัชกาลที่สามเอง คือราชวงศ์หมิงเพิ่งจะครองแผ่นดินมาได้แค่สามรัชสมัยค่ะ แล้วก่อนหน้านั้นก็คือมีการสู้รบกับมองโกมาเป็นร้อยปีเลยนะคะ ก็เลยทำให้ราชวงศ์หมิงเนี่ยมีความแบบเออไม่ค่อยแข็งแรงอยู่ด้วย เลยทำให้จักรพรรดิหยงเล่อค่ะ จัดตั้งกองเรือ Zheng He ขึ้นมา แล้วก็เดินทางไปในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพื่อประกาศอำนาจว่าราชวงศ์หมิงกลับมายิ่งใหญ่แล้วนะจ๊ะ เคารพกันด้วย อีกทฤษฎีหนึ่งก็คือบอกว่าจักรพรรดิหยงเล่อตอนที่ขึ้นมาครองราชย์อะค่ะ ชิงบัลลังก์มาจากจักรพรรดิเจี้ยนเหวินซึ่งมีศักดิ์เป็นหลานนะคะ ซึ่งการชิงอำนาจครั้งนั้นค่ะก็มีการเผาพระราชวังทิ้งไปด้วย แต่ไม่พบศพของจักรพรรดิเจี้ยนเหวินค่ะ ก็เลยมีคนคาดเดานะคะว่าจักรพรรดิเจี้ยนเหวินเนี่ยหนีออกไปอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จักรพรรดิหยงเล่อก็เลยสร้างกองเรือ Zheng He ขึ้นมา เพื่อที่จะตามหาจักรพรรดิเจี้ยนเหวินมาสำเร็จโทษให้ได้ เพื่อที่จะกำจัดเสี้ยนหนามทิ้งก็เลยมีคนคาดเดาว่ากองเรือ Zheng He เนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะ ทำภารกิจกำจัดเสี้ยนหนามค่ะ หรืออย่างทฤษฎีอื่นนะคะ ก็อย่างเช่นกองเรือ Zheng He เนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะปราบโจรสลัด เพราะว่าตอนนั้นมีโจรสลัดเยอะเลยโดยเฉพาะตามกลุ่มเกาะต่างๆนะคะ ที่คุมช่องแคบมาลากา หรืออีกทฤษฎีหนึ่งก็คือกองเรือ Zheng He เนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะหาแร่ทองคำค่ะ เพราะว่าตอนนั้นหลังจากที่ตั้งราชวงศ์หมิงขึ้นมาแล้วจีนต้องใช้เงินทุนอย่างมากเลยค่ะ เพื่อที่จะสู้รบกับพวกมองโกนะคะ แล้วก็จำเป็นที่จะต้องหาเงินมาบูรณะกำแพงเมืองจีน เพื่อที่จะเป็นแนวป้องกันพรมแดนทางด้านเหนืออีกด้วย แล้วที่บอกว่ากองเรือ Zheng He อ่ะไปพบทวีปอเมริกาก่อนโคลัมบัสก็มีบันทึกหลักฐานเอาไว้ ในงานเขียนของแกวินเมนซีค่ะในหนังสือที่ชื่อว่า หนึ่งสี่สองหนึ่ง The Year China Discovered the World โดยมีการอ้างแผนที่โบราณในเอเชียแล้วก็เอเชียตะวันออกกลางนะคะ ที่ระบุที่ตั้งของทวีปอเมริกา แล้วในหนังสือเล่มนี้ก็ยังเขียนด้วยว่าแผนที่ที่ตั้งของทวีปอเมริกาเนี่ยมันก็ตกทอดมาสู่มือของชาวยุโรปทำให้เป็นแนวทางให้ชาวยุโรปเนี่ยสามารถค้นพบทวีปใหม่ได้ด้วย ในงานเขียนนี้นะคะ มีบอกด้วยค่ะว่ากองเรือ Zheng He เนี่ยไปที่ไหนมาแล้วบ้าง ที่แรกเลยก็คือแหลมกู๊ดโฮปของแอฟริกา เรือ Zheng He คือแล่นข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกตอนใต้นะคะ แล้วก็สำรวจทวีปอเมริกาใต้ แล้วก็ไปแอนตาร์กติกามาแล้วด้วย จากนั้นก็วิ่งผ่านแอนตาร์กติกาไปออสเตรเลียค่ะ แปลว่ากองเรือ Zheng He ค้นพบออสเตรเลียตั้งนานแล้วก่อนที่กัปตันคุกจะไปเจอซะอีก แหล่งที่สองค่ะคือแปซิฟิก ไปถึงชายฝั่งตะวันตกของทวีปอเมริกาเหนือ ทวีปกลาง และทวีปใต้ มีบันทึกว่ากองเรือนี้นะคะ มีการค้าขายกับชาวมายาที่ชายฝั่งแปซิฟิก แล้วก็ยังได้ตั้งอาณานิคมแห่งแรกในอเมริกา เพราะว่ามีหลักฐานว่ามีซากเรือสำเภาจีนจมลงในแม่น้ำแซคคาเรนโต รัฐแคลิฟอร์เนียค่ะที่ที่สามก็คือกองเรือ Zheng He เนี่ยสามารถไปสำรวจมหาสมุทรแอตแลนติกตอนเหนือมาก่อนแล้ว แล้วก็ก่อตั้งอาณานิคมในดินแดนที่ตอนนี้นะคะ เรียกว่ารัฐโรดไอแลนด์ มีหลักฐานอีกก็คือหอคอยโรดไอแลนด์ค่ะที่เป็นหอสังเกตการณ์ของอาณานิคมจีน และที่กองเรือ Zheng He สามารถจะเดินทางไปได้ทั่วขนาดนี้นะคะ ในงานเขียนของเมนซีก็บอกอีกด้วยว่า เป็นเพราะว่ากองเรือ Zheng He เนี่ยสามารถคิดค้นเทคโนโลยีลองติจูดได้สำเร็จ จนสามารถเขียนแผนที่ที่สมบูรณ์ของทวีปอเมริกาเหนืออเมริกาใต้ ไปจนถึงขั้วโลกทั้งสองแห่งเอาไว้เลย ซึ่งก็มีทฤษฎีที่บอกมานะคะว่าการค้นพบของโคลัมบัสเนี่ยเป็นผลต่อเนื่องมาจากการสำรวจของชาวจีน ซึ่งก็คือเรือ Zheng He เนี่ยแหละที่เขียนแผนที่เอาไว้หมดแล้ว เอาว่าไปถ้าจีนจะเก่งจะมีเทคโนโลยีจะเดินทางได้ขนาดนี้จะวาดแผนที่ได้ขนาดนี้จะไปเจอแผ่นดินก่อนหน้าเขาทำไมไม่ครองโลกเองไปเลยตั้งแต่แรกแถมจีนยังจะมาปิดประเทศเป็นสิบสิบปีจนแบบจนแล้วจนอีกเพราะมันมีเรื่องของการ เหยียด ชนชั้นเกิดขึ้นค่ะ หลังจากที่จักรพรรดิหยงเล่อสวรรคตไปค่ะ ขุนนางฝ่ายพลเรือน ซึ่งไม่ชอบขันทีอยู่แล้ว ก็กีดกันขันทีออกจากราชการงานบ้านเมืองนะคะ แล้วก็ค่อยๆปลดขันทีออกด้วย เพราะว่าขุนนางพลเรือนบอกว่าขันทีส่วนใหญ่เนี่ยที่เข้ามาในตำแหน่งที่เป็นใหญ่เป็นโตได้ไม่ใช่เพราะความสามารถ ไม่ได้เพราะสอบเข้ามาเหมือนที่พวกเขาสอบเข้ามา แต่เป็นเพราะความโปรดปรานของจักรพรรดิล้วนๆ ก็เลยมีการเรียกขันทีที่มียศถาบรรดาศักดิ์นะคะเข้ามาแล้วก็ปลดออกจากตำแหน่งค่ะ ที่สำคัญก็คือทำลายกองเรือเจิ้งเหอ และบันทึกของกองเรือเจิ้งเหอด้วยค่ะอีกเหตุผลสำคัญเลยที่ต้องทำลายกองเรือเจิ้งเหอแล้วก็บันทึกทิ้งไปนะคะ เพราะว่าการเหยียดชนชั้นพ่อค้าค่ะ เพราะในสมัยนั้นเนี่ยใครเป็นพ่อค้าคือเรียกว่าชนชั้นต่ำในสังคมจีนนะคะ เพราะคนสมัยนั้นเนี่ยคิดว่าพ่อค้า ขูดรีดรายได้โดยการหากำไรจากประชาชนค่ะ แล้วพวกข้าราชการพลเรือนทั้งหลายเนี่ยเขาก็มีความคิดว่าเรือเจิ้งเหอนะ ถ้าเกิดว่าขยายอาณาเขตการค้าออกไปจะสามารถทำให้กลุ่มพ่อค้าหาเงินได้เยอะมากๆ และถ้ากลุ่มพ่อค้ามีเงินเยอะเกินไปเนี่ย เดี๋ยวจะมีอำนาจสามารถควบคุมสังคมได้ ก็เลยตัดตอนค่ะ ทำให้พวกพ่อค้าเนี่ยไม่สามารถที่จะทำมาหากินได้แบบอลังการขนาดนั้น เดี๋ยวมีเงินเยอะไป ด้วยสาเหตุนี้นะคะ มันก็เลยทำให้เป็นลูกโซ่ต่อเนื่อง จีนพลาดโอกาสที่จะมีชนชั้นพ่อค้าขึ้นมาเป็นชนชั้นกลางแบบที่ยุโรปเขามีกันได้ค่ะ ซึ่งชนชั้นกลางของยุโรปเนี่ยนะคะ เขาก็เติบโตกันขึ้นมาเป็นแบบนายธนาคารทำอาชีพอิสระ เป็นคนสร้างอารยธรรมความรุ่งเรืองให้กับยุโรปแบบเยอะมาก จนพัฒนาไปเป็นปฏิวัตินิยม และยุโรปก็เลยสามารถพัฒนาไปเป็นภูมิภาคที่ปฏิวัติอุตสาหกรรมได้ก่อนเพื่อน รวยก่อน รวยกว่า ครองโลกไปเลย สรุปแล้วเท่าที่ทรายอ่านมานะคะ ก็เป็นเพราะว่าจีนมีชนชั้นขุนนางที่มาคุมกำเนิดชนชั้นที่เรียกว่าพ่อค้าเอาไว้ไม่ให้ร่ำรวยใหญ่โตในยุคนั้น ไม่อย่างนั้นทุกวันนี้เราอาจจะไม่เคยเห็นมหาอำนาจโลกเป็นชาติตะวันตกเลย ก็เป็นได้